คนคนละ100เนาะ ไปกลับ คน มาเดิน กิ่วฝิ่นเนี่ยเยอะมาก
สวัสดีทุกคนนะครับ มาชมเส้นทางลัดไปบ้านแม่กำปองจากกรุงเทพนะครับ จากกรุงเทพ ไปจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมี2เส้นทางด้วยกันนะครับ จากนครสวรรค์ไปตากก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข1นะครับ ส่วนนครสวรรค์ไปพิษณุโลกแพร่แล้วก็ลำปางก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข11นะครับ จุดนี้ผมจะ ให้ดูเส้นทางลัดที่จะไปบ้านแม่กำปองนะครับ เส้นทางลัดที่ว่าเนี่ยไม่เข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วเป็นเส้นทางค่อนข้างเสี่ยงและค่อนข้างอันตรายนะครับสำหรับคนไม่ชำนาญทางนะครับ ตามรูปก็จะเป็นเส้นทางปกติที่คนนิยมใช้กันนะครับ ก็จะไม่ อันตรายหรือเสี่ยงอะไรนะครับ จากลำปางมาเชียงใหม่ เส้นทางลัดที่ว่าเผอิญมีพรรคพวกนะครับ ที่มาเที่ยว จังหวัดเชียงใหม่ไปบ้านแม่กำปองเนี่ย เคยเจอเส้นทางนี้มาแล้วครับ เขากด GPS จากจังหวัดลำปางนะครับ แล้ว GPS ไม่ได้ให้เข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ให้ลัดมาบ้านแม่กำปอง ซึ่งเป็นภูเขาครับ แล้วรถของเพื่อนเนี่ยเบรกไม่นะครับ ถึงขนาดว่าใจสั่นหมดเลยครับ เพราะมันค่อนข้างสูงแล้วทางแคบนะครับ เส้นทางที่ว่าที่จะไปบ้านแม่กำปองที่ขึ้นจากลำปางนะครับ ก่อนไปชมคลิปพาทุกคนมาดูเส้นทางลัดทั้ง2เส้นนะครับ จะสังเกตได้ว่า GPS ไม่ได้ให้เข้าตัวเมืองเชียงใหม่ทั้ง2เส้นนะครับ เส้นทางแรกก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นทางหลวง 1157 นะครับ ก็ลำปาง ไปอุทยานแจ้ซ้อนนะครับ ต่อจากนั้น เราก็ใช้ 4025 เพื่อไปบ้านป่าเมี่ยงแล้วก็แม่กำปองนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็นทางหลวง หมายเลข1นะครับ ก็จะไปเลี้ยวขวาก่อนเข้าจังหวัดลำพูนนะครับ เส้นทางก็จะไปทาง สะพานขาวทาชมพูนะครับ ก็จะเป็นทางหลวง 2031 นะครับ ก็จะไปโผล่อีกทีก็อำเภอแม่ออนแถวน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ทุกคนลองมาดูเส้นทางลัด จากจังหวัดลำปาง ขึ้นแม่กำปองนะก็จะเป็นเส้นทางนี้นะครับ ก็จะเป็น 4025 นะครับ จากน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นบ้านป่าเมี่ยงนะครับ บ้านป่าเมี่ยงแล้วก็จะเป็นจุดชมวิวกิ่วฝิ่นนะครับ จากกิ่วฝิ่นก็จะไปบ้านแม่กำปอง ระยะทางจากแม่กำปองมากิ่วฝิ่น ก็ประมาณ 3-4 กิโลนะครับ เส้นทางที่เห็นเนี่ยเป็นภูเขานะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเส้นทางค่อนข้างเสี่ยง ก็จะมีโค้งแล้วก็ชันนะครับ ถ้าไม่ชำนาญเส้นทางก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะเป็นเส้นทางที่คนในพื้นที่คนในชุมชนนะครับ เขาใช้กัน จุดเริ่มต้นในคลิปก็จะเริ่มที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ลานจอดรถวัดแล้วก็ไปสิ้นสุดที่กิ่วฝิ่นนะครับ จากกิ่วฝิ่นก็จะมีคลิปขาลงนะครับ ไปหมู่บ้านแม่กำปอง ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าถ้าผ่านเส้นทางลัดบ้านป่าเมี่ยงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยทุกคน สามารถเลือกดูช่วงเวลาได้นะทุกคนผมทำตัวเลขไว้ใต้คอมเมนต์นะครับกดจิ้มตัวเลขได้เลยครับ
ทุกคนอันนี้เป็นเส้นทาง ไปกิ่วฝิ่นนะฮะตรงนี้เป็นจุดชันอีกจุดหนึ่งของแม่กำปอง
เห็นไหมขนาดลื่นมันก็ไม่ต้องแรงมากเท่าไหร่เพราะมันต่ำสุดแล้ว
ใช่ใช่ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านชมนกชมไม้นะครับขวามือก็จะ เป็นร้านอิงดาวเป็นที่พักแล้วก็มีคาเฟ่ ส่วนอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นระเบียงวิว ก็เส้นทาง หลังจาก ออกจากบ้านแม่กำปองมาสักพักหนึ่งเส้นทางก็จะเริ่มแคบครับ แคบแล้วก็จะมีช่วงโค้งชันเป็นช่วงๆชันนี่ชันเลยนะ ถ้าเลย ระเบียงวิวกับอิงดาวมาก็จะเป็น น้ำตกแม่กำปอง อยู่ซ้ายมือ เลยมา300 เมตรครับนี่บริเวณนี้แหละ ก็จะเป็นน้ำตกก็ต้องค่อยๆไปครับเพราะตรงนี้มันจะ ถนนเขาก็ประมาณนี้ครับต้องค่อยๆไป สองข้างทางนี่ก็เต็มไปด้วยต้นไม้เนาะเป็น ร่มรื่นมากครับ แล้วระดับ ความสูงก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ มันจะ สูงชัน เป็นถนนที่ค่อนข้างจะ ขับ ยากอีกจุดหนึ่งนะครับเส้นนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังสูง ถนนก็ประมาณนี้ครับก็เป็น2เลนเนาะสวนกันได้ แต่ว่ามันไม่มีหลายทางครับ จะสังเกตได้ว่าถนนเนี่ยจะไม่ค่อยมีรถ สัญจรไม่ค่อยมีรถวิ่ง อันนี้เรามุ่งหน้าไป กิ่วฝิ่นนะครับ ก็ห่างจากบ้านแม่กำปองมา3 กิโลกว่าเนาะ ก็ไม่ไกลแต่ด้วยถนนที่ ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เนี่ยน่าจะเป็นรถกระบะรถของชุมชนแม่กำปองที่ไปส่ง นักท่องเที่ยวไปกิ่วฝิ่นครับ ค่าบริการนี่อยู่ที่ต่อคนคนละ100เนาะ ไปกลับ ลุยเลย เนี่ยครับดูถนนนะ
โค้งตรงนี้แหละ ถ้ามีรถมา
คือถ้าบนเขาถ้าเวลาลงมันจะอันตรายกว่าตอนขึ้นรถมันไหลด้วยครับ ต้องไม่ปล่อย ให้รถไหล อ้าวมอไซค์2 คัน ไปจุดหมายเดียวกันนะ เนี่ยก็นำ เส้นทางจากแม่กำปองไปกิ่ว ฟินนะครับให้ทุกคนดูว่าเส้นทางเป็นยังไงเพราะเป็นส่วนน้อยที่ นักท่องเที่ยวจะขับรถผ่านมาเส้นนี้ครับ น้อยมาก เนี่ยพอมันลงถ้าตอนลงสังเกตนะครับมัน ถ้ามอง จากคลิปมันอาจจะดูไม่เหมือนไม่มีอะไรครับ จริงๆมันชันครับ ต้องไม่ตกใจเนาะขับไปเรื่อยๆไปได้ ค่อยๆไป จังหวะไหนส่งรถก็ต้องส่ง ก็ เส้นทางก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ ด้านหน้าน่าจะเป็นป้ายของ บ้านป่าเมี่ยงครับเป็นป้ายขนาดใหญ่ไม่แน่ใจว่ายัง มีอยู่ไหม
อะไรวะ ทำไมไม่ไปวะ
อันนี้เรา มาสู่ ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับวันนี้ก็จะ มันเป็นเขาเนาะค่อนข้างจะสูงในระดับหนึ่ง อันนี้ให้ดูแบบ ยาวๆเลยนะครับจาก บ้านแม่กำปองมากิ่วฝิ่น ถ้าใครจะมาก็ดู รีวิวครับเส้นทางในคลิปนี้ดูเป็นแนวทางได้ครับว่าทางประมาณไหน นี่ถ้าเป็นหน้าฝนหรือช่วงที่มัน ฉ่ำๆตะไคร่ด้านข้างมันจะขึ้นบางครั้ง รถเก๋งขับเคลื่อนล้อหน้ามันจะปัดบางครั้งมันจะฟรีก็มี บาง ช่วงแต่ถ้ายางดีก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวจะเอา บรรยากาศนะขาลงมาให้ดูด้วยครับอันนี้เป็นขาขึ้นเนาะเดี๋ยว ก็จะมีช่วงขา กลับด้วยบ้านแม่กำปอง ช่วงขาลงว่ามัน ลักษณะถนนจะประมาณไหน ก็มีรถสวน เขาน่าจะรอพักพวกแน่ ถ้ามาเรื่อยๆก็ค่อยมาก็มาได้ครับ ถ้าคนมีความชำนาญการขับรถหน่อย เพราะเส้นนี้ถ้า ตรงไปเรื่อยๆมันเป็นจุดรอยต่อระหว่างเชียงใหม่เขตจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำปางนะครับ นี่ก็จะเป็นป้าย วิชิตป่าเมี่ยงครับ
ถึงแล้ว
ยังครับไปต่อ
คือ พอเรา
เอ๊ะทำไมรถเยอะเนี่ย เพราะรถที่มาพักแน่เลย
ไปได้มันกู
คน มาเดิน กิ่วฝิ่นเนี่ยเยอะมากอ๋อนี่ไงร้านนี้
เอาชิบหาย มันจะเข้าไงวะเนี่ย
อันนี้เป็นขาลงนะครับ กิ่วฝิ่นไปแม่กำปองครับเส้นนี้เป็นขาลงนะครับเอา บรรยากาศการเดินทางช่วงขาลงกิ่วฝิ่น ไปแม่กำปอง ขาลงอาจจะเร็วกว่าขาขึ้นขาลงเพราะว่ารถไหล แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้รถไหลนะครับก็ ต้อง ประคับประคองความเร็ว เพราะจังหวะโค้งเวลา ลงเนินต่อเนื่องลงเขาต่อเนื่องมันจะค่อนข้างจะ อันตราย ก็ถนนก็ประมาณนี้แต่หลักๆคือถนนมันแคบเนาะแล้วก็มีโค้งสูงชันครับ อันนี้เป็นขาลงไปแม่กำปองนะครับจากกิ่วฝิ่น ตรงนี้ทำไมมีน้ำลงจากภูเขาเนาะ โอ้ตรงนี้ก็ ชันต่อเนื่องนะ นู่น ด้านหน้า อันนี้เป็นช่วง ขาลงนะครับ ก็ชันเรื่อยๆชันขาลงรถก็จะไหลไปตาม ไหลเขาครับอันนี้ มีบาง ช่วงโค้งหักศอกเลยหักแล้วหักอีก ซ้ายขวา โอ้ตรงนี้แคบนะ ตรงนี้ขาลง มีป้ายแจ้งนะครับโค้งอันตรายเป็นระยะก็เตือนสำหรับ คนที่เดินทางมา จังหวัด ลำปางใช้เส้นนี้ครับ อาจจะคนที่เคยเดินทางขึ้นเขาเนาะก็จะมี สัญลักษณ์แจ้งตลอดทางครับ แต่ถ้าคนพื้นที่เขาก็ชินอยู่แล้ว ในพื้นที่ หมู่บ้านบนเขาเขาก็ชิน เส้นทางนี้อยู่แล้วจะสังเกตได้ว่ารถจะไม่ค่อยสัญจร จะไม่ค่อยมีรถผ่านนอกจาก รถท่องเที่ยวโอ้นี่โค้ง หมู่บ้านนี้คนไม่ค่อยมาพักเพราะว่ามันเดินทางมาลำบาก มีน้อยเนี่ย โค้งตรงนี้ บรรยากาศยามเช้าแม่กำปอง ก็ไม่เช้าหรอก8 โมงละ ไม่เช้ามากโอ้โหคน มากันเยอะเลย